Daylight Toon for Kids ตอนที่สองนั่งดีๆสิ ขอบคุณเพจจากทรายเดียวตูนด้วยนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วแงะแงะฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนอย่าไปทิ้งโยกอดขาเธอเอาไว้อะสวัสดีค่ะ คุณครูแซลลี่เองนะคะเอ่อผู้ปกครองน้องเนียเองเหรอคะ เด็กๆเรามีเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะจ๊ะ เอาล่ะ ถักเปียให้เพื่อนหน่อยหน่อยเร็ว
ค่ะ ทัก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 เปีย
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ปวดหัวจังแฮะ
มาขึ้นรถได้แล้วนะจ๊ะทุกคน รถจะออกแล้วนะ
นี่นายชื่ออะไรเหรอ อิวฉันชื่อเหรอ ฉันชื่อเนียนนะ แล้วนายอายุเท่าไหร่เหรอ อิวเออ อิวพูดเป็นคำเดียวหรือวะ
อย่าไปสนใจเขาเลยนะ เขาเข้าเรียนก่อนเกณฑ์อ่ะ พูดเป็นแค่ชื่อตัวเองเท่านั้นแหละ
อิว
ฉันชื่อพรพันธ์นะ เธอล่ะ
ฉันเนียน อิว
เด็กๆรถจะจอดแล้วนั่งที่ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
นี่คุณครูบอกให้นั่งแล้วนะ
ฮ่า ไม่เป็นไรหรอกนะ
ครูบอกให้นั่งไงคะ
อ้าวอิว
ลงรถไปแล้วอย่าลืมถักเปียให้เพื่อนนะจ๊ะ
อะไรวะเนี่ย
ค่ะ
อิว
ก็ขอบคุณเพจสไตล์ดิวตูนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็พากหลายหลายครั้งหลาย วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ